สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมว่าลุงพลคนขยันทำอะไรตอนค่ำนี้ หลังจากงานทำบุญบ้านขึ้นบ้านใหม่เรียบร้อย แขกกลับหมดแล้ว ยามค่ำนี้ ลมแรง ลุงพลก็มาจัดแต่ง แท่นบูชา พ่อปู่นาคา ยศสุวรรณ ลุงพลไม่เคยหยุดค่ะ ลุงพลขยัน ไม่ว่าใครจะอย่างไร ลุงพลก็ยังเป็นลุงพลคนเดิม ให้กำลังใจนะคะทุกคนชมคลิปแล้วช่วยกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ